โอมปินตุกาทังอุปปันนัง โอมปินตุกาทังอุปปันนังมหามาปรมาโอมปินตุกาทังอุปปันนังพรหมาสังฆปตินามา อาติกปสุงอากาโตปัจจปตุมังทิสวานโมพุทธายวันตนังสิโรเมพุทธเทวันจานราติ พระมเทวตาหัตยังนารายกันเจวาสเตหะสตเวงเตทเวงเต จะปรเมจะปรเมสุราปเตวิสนุกัน วิสนุกันเจวาสัพพะตัมบาสัพพะกัมมาปสิทธิเมสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุ เมใส่นอก <laughs> ทบทวนเนี่ยพี่ลืมวันนี้ว่าไอ้ทำ ลืม โอมปินโตกาทังอุปปันนังปรมาสังฆปตินามาอาทิกโป นามาอาทิกโปสุงากโตปัจจา ต่อเช้าไปบ้าน ปานิดก่อน ถึงเสร็จแล้วเรารับมาวัด เราไปวัดเราไป ตอนทิ้นที่วัด แก้ว เนาะ โอมเป็นตุกาตังอุปปันนังพระมาสังฆปตินามาอาทิกโปสุอากาโตปัญญาปัตุมัง ทิสวะนะโมพุทธายวันตยังสิโรเมพุทธเทวันจานาราเตพระมเทวตา หัตยังนารากันเจวาสัทธาตเวงหัตเทปัจจตเมสุราปเตวิสนุกันเจวาสัพพะธัมมาเปสิติเมสัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะโสติภวันตุเมสิติกิจจังติติกัมมังสิติกริยาตตาคโตติติเตโชนิรันตนัง ติระโปนิรันตนังสัพพะโสติภวันตุเตสิโรเมพุทธเทวันจานาราปเตพระมเทวเต เทวตาหตยังนารากันเจวาสเตอัตนาสเวหัตเตภะระภะเมสุราปเตวิรุกันเจวาสปะกัมมาปสิทธิเม โอ้คิดถึงระลึกถึงทำยังไงจะได้ไปงานศพโยมพ่อของพี่อดิโชคนะ โยมพี่อดิโชคนะ ที่เจริญพรสวัสดีนะเจริญพรทุกคนทุกท่าน นะเจริญพรคุณโยมนิรัตน์ครับสาธุอนุโมทนาเจริญพรครับ นะวันนี้ก็อยากจะคุยธรรมะสักหน่อยเพราะว่า เมื่อวานนั้นก็ เว้นไปหนึ่งวันนะ ไปภาวนาให้โยมซะนะ ระลึกนึกถึงตี้เป็นไงบ้างเด็กน้อยเด็กน้อยเป็นไงบ้างเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อย จัตตารโรปัตเตยะเอโกตถาอติฐานหิ จัตตารโรปัตเตยะเอโกจัตตารโรปัตเตยะเอโก จัตตารโรปัตเต อ๋อแพรได้ทำงานแล้วอ่ะโอ้ยสาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาลูกนะได้ทำงานแล้วอนุโมทนา เดี๋ยวพระอาจารย์ค่อยไปเยี่ยมแกก็แล้วกันอยู่แถวไหนวะ เก่งจัง เจริญพรคุณโยมนก ไอ้น้อง ไอ้น้องสาธุ อีพออีเมล่ะ เฮ็ดหยังอยู่ หลวงพี่คือทอดจนเนอ โควิดทางนั้นเป็นยังไงนะทางหาดใหญ่นี่มีหลายโพดเนี่ย เบิ่งแย่งพ่อแม่เด้อ อ๋อเจริญบอลวันนี้ทักทายห่างเหินจังค่ะ <coughs> นักเรียนกลับมายังวันนก นักเรียนกลับมายัง จ้าสาธุเจริญพรนะ เจริญพรเจริญพร ยังไม่กลับ อย่าให้หนักใจผู้ปกครองนะ ไปเรียนแล้วก็อย่าให้หนักใจผู้ปกครอง คาดว่าตีสี่ไม่เกินโอ้โห ไปโรงเรียนแต่เช้ากลับตีสี่หัวรุ่งก็ดีเหมือนกันนะ ได้ทำงานต่อ ไอ้นิก เจริญพรโยมนิก <coughs> ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าของพระธรรมพระองค์นั้น ขอโอกาสท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามทาง Facebook Live ทุกคนทุกท่านขอเจริญพร วันนี้ ก็มาพบปะพูดคุย กับท่านทั้งหลาย เป็นการพบปะพูดคุยในเชิงของ ธรรมะ ในเชิงของการแสดง ทัศนะ โดยยึดหลักในพระไตรปิฎก ที่อาตมานำมาเสนอพวกเราอยู่เป็นประจำ นะ นั่นก็คือ เกี่ยวกับเรื่องวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ ความอดทน นะเรื่องของความอดทน เราใช้ชีวิตโดยปกติ ไม่มีอะไรมากระทบเราก็ต้องอดต้องทนไปตามสภาพ แต่มนุษย์เนี่ยแต่ละห้วงเวลามันจะมีอะไรมากระทบมาทดสอบเสมอ ที่ทำให้เราทุกข์ใจบ้างกังวลใจบ้าง นะการดำเนินชีวิตเราก็เหมือนสัตว์ทั่วไปแต่เราไม่เหมือนสัตว์ทั่วไปก็คือต่อเมื่อที่มีอะไรมากระทบแล้วและเราสามารถที่จะทนอยู่ได้ตั้งอยู่ได้ สามารถตั้งอยู่ได้ในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางความแปรปรวน นะ ไม่ว่าในเรื่องของโลกธรรมแปด มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นธรรมะพื้นฐาน นั่นก็คือความอดทนนั่นเอง และเมื่อไหร่เราอดทนผ่านมันได้ เราจะเห็น สิ่งที่เราอดอยู่สิ่งที่เราทนอยู่อย่างแจ่มแจ้งและอย่างแจ่มชัด นะ อย่างแจ่มแจ้งและอย่างแจ่มชัด โดยเฉพาะเกี่ยวกับโลกธรรมแปดต่าง บางครั้งคนนินทาเราบ้างว่าเราบ้างชมเราบ้าง นะ จำหลวงพ่อคูณนะ จำหลวงพ่อคูณท่านพูด มีคนก็ว่ากู ไม่ดีก็มี บางคนก็ว่ากูดีก็มี บางคนก็ชมกูก็มี แต่กูนั้นเนี่ย ไม่หวั่นไหว เมื่อเขาด่ากู ไม่หยิ่งพยอง เมื่อเขาชมกู นะ แปลว่าท่านรักษาความเป็นปกติ คนด่าก็ปกติคนชมก็ปกติ ภายใต้ความปกติที่รักษาความเป็นปกติอยู่ได้อาศัยเรื่องของความอดทน แม้กระทั่งการรักษาศีล ศีลแปลว่าศีลแปลว่าหนักโดยปกติมีความหนักแน่นเป็นปกติ นะแต่สิ่งที่ทำให้ศีลมันโยกมันงอนมันแคลนมันแคลนมันด่างนี่ ก็เพราะเราไม่สามารถอดทนมันได้ เราไม่สามารถอดทนมันได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะ อาศัยเรื่องความอดทน ผู้ที่ไม่อดทนนะมีโทษนะ มีโทษ พระเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษห้าประการของความไม่อดทน 1. ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พึงพอใจของคนหมู่มาก คนไม่มีความอดทนเนี่ยไม่เป็นที่รัก นะถ้าคนใดทนต่อความลำบากทนต่อความเจ็บใจทนต่อความตรากตรำทนต่อความเจ็บใจได้ ผู้นั้นย่อมเป็นที่รัก เพราะมีความหนักแน่นไม่งอนแง่นไม่หวั่นไหว นะ ไม่ใช่ว่าเมื่อมีอะไรมากระทบ ร้อนเราก็หวีดร้องด้วยความร้อน หนาวเราก็แสดงความหนาวสั่นครวญครางจนให้คนได้ยิน พอใจก็ดีใจกรี๊ด สุด เสียใจร้องไห้ละงม โมโหก็แสดงความเกลี้ยกล่อมไร้ความภาวะความเป็นมนุษย์ นั่นคือโทษของมัน เมื่อแสดงออกอย่างนั้นแปลว่าจะไม่เป็นที่รักนะจะไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พึงพอใจของคนหมู่มาก แม้แต่การเป็นพระเอง การเป็นพระเองเนี่ย ทดสอบกันที่ใครทนอยู่ได้ คำว่าทนนี่ไม่ใช่หน้าด้านนะ คำว่าทนในที่นี้ก็คือ ทนต่อกิเลสทนต่อเรื่องราวที่จะมากระทบกับเรา ทนต่อกิเลสทนต่อเรื่องราวที่มากระทบกับเรา ต้องอดทนมันได้ และต้องเข้าใจ นะและต้องเข้าใจ และต้องเข้าใจ นะ ประการที่สองโทษของการไม่อดทนก็คือมากไปด้วยเวร ผู้ไม่อดทนส่วนมากจะเป็นพวกที่ก่อเวร ทำให้เขาเร่าร้อนทำให้เราเร่าร้อนสร้างเวรซึ่งแก่กันและกัน นะซึ่งแก่กันและกัน นั่นทำให้เกิดมามากไปด้วยเวร ประการที่สองก็คือมากไปด้วยโทษ คนไม่อดทนเนี่ย เต็มเปี่ยมไปด้วยโทษ โทษทั้งภายนอกโทษทั้งภายใน โทษทั้งทางโลกและก็โทษทั้งทางธรรม นะ ที่มันจะมากระทบเรา นะมีโทษเสมอ นะมีโทษเสมอ เพราะฉะนั้นการอดทนเนี่ย มันจะไม่ให้เราเนี่ยมันผ่านเหมือนกับอ้อย อ้อยเนี่ยเรากินอ้อยเนี่ย อ้อยมันมีเป็นปล้องเป็นปล้องเป็นปล้องของมัน ที่ข้อมันนั้นนะมันแข็ง ถ้าเรากินปล้องหนึ่ง เขาจะกินจากปลายไปหาโคน ลองเอากินอ้อยจากปลายไปหาโคน ยิ่งผ่านข้อหนึ่ง ไปอีกข้อหนึ่งเนี่ยเราจะเลอรสหวาน และผ่านอีกข้อหนึ่งข้อยิ่งแข็งเราจะได้ลิ้มรสความหวานของอ้อยนั้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราอดทนต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งผ่านพ้นไปได้ เราจะเจอความหวานของชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรปัญหาอุปสรรคอันใดจะเกิดขึ้น เราต้องอดทน เพราะถ้าไม่อดทนเมื่อไหร่จะเป็นโทษทันที ใครมายั่วยุให้เราโกรธให้เราเคือง เราลุกขึ้นไปฆ่าเขาไปยิงเขา ปัจจุบันเขาเรียกว่าหัวร้อน เขาเรียกว่าหัวร้อน พวกหัวร้อนตามท้องถนนจากที่บ้านที่ไรต่างๆ ก่อเวรไม่พอเนี่ยจะทำให้เกิดโทษด้วย เกิดโทษแล้วก็ ก่อเวรเพิ่มซ้ำเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก มันต้องมีความอดทน ประการที่สี่ก็คือคนไม่มีความอดทนหลงถึงแก่ความตายทันที หลงถึงแก่ความตาย คำว่าหลงในที่นี้ก็คือมันหมายความว่าไม่รู้จริง นะไม่รู้จริง เพราะเราไม่อดทนเนี่ยทำให้จิตใจของเรานี่มันกวัดแกว่ง เมื่อจิตใจมันกวัดแกว่งก็ไม่สงบไม่ระงับไม่นิ่ง นะไม่สงบไม่ระงับไม่นิ่ง แต่ประการที่ห้าเมื่อสิ้นชีวิตแล้วย่อมไปสู่อบายทุกขติ วินิบาตนรกทันที นะอันโทษของความไม่อดทนนะ จะสุขลงสู่นรกลงสู่วินิบาตและทุกขติ นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายโทษของความไม่อดทนห้าประการ มีเหล่านี้แหละ นะ แต่ตรงกันข้าม ถ้าว่าเรามีความอดทน หนึ่งเราย่อมเป็นที่รัก ที่พอใจของคนหมู่มาก ประการที่สองไม่มากไปด้วยเวร นะไม่มากไปด้วยเวร ประการที่สี่ไม่มากไปด้วยโทษประการที่สามไม่มากไปด้วยโทษ ประการที่สี่ไม่หลง แล้วก็ไม่ถึงแก่ความตาย ประการที่ห้าเมื่อสิ้นชีวิตแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ อันนี้คือโทษของความ ไม่อดทน แล้วอานิสงส์ของความอดทน ที่อยู่ในพระไตรปิฎก นะ ปัจจกนิบาตอังคุตตรนิกายเล่มที่ 22 เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องความอดทน ให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังนะได้ฟัง ญาติโยมทุกท่านก็ ให้จำไปทีละนิด เหมือนกับน้ำที่หยดลงไปนะน้ำที่หยดลงน้ำที่หยดลง นะ น้ำที่หยดลง นะต้องทน หยดบ่อยๆก็เต็มนะหยดบ่อยๆก็เต็ม นะ วันนี้ก็จะมาพูดไม่มาก เพราะเดี๋ยวจะต้องไปภาวนาสักหน่อย นะ วันนี้จะภาวนาสักชั่วโมงสองชั่วโมง ภาวนาให้หมู่มนุษย์ที่จิตหยาบนะ ที่จิตหยาบ บางครั้งเนี่ยเมื่อจิตมันหยาบ อกุศลเข้าสิงจิตหรือ จิตของเขามันหยาบแท้ ก็นึกสงสาร นะก็นึกสงสาร นะ บางครั้งเราอนุเคราะห์สงเคราะห์ ด้วยอาหารด้วยปัจจัยด้วยความเกื้อกูล แต่บางคราวเราก็ต้องสงเคราะห์ด้วยจิตอันดี ช่วยเหลือเขา ช่วยเหลือเขา เพราะคนที่มีอวิชชาหรือความมืดบอด แห่งจิตเหล่านั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่น่าสงสาร นะเขาเป็นคนที่น่าสงสาร นะเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็จะไปนั่งภาวนาให้เขาหน่อย อันก็ขออนุโมทนานะญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ สาธุการ นะ เพราะนั้นนี้ก็ ดูเหนื่อยๆหน่อยหนึ่งเพราะว่า ไป ดูที่ วางศิลาฤกษ์โบสถ์ที่วัดท่าเมนมานะ ไปวางแผนเพราะว่าจะต้องวางศิลาฤกษ์วันที่5เวลา 6:49 น.นะ 6:49 น.นะ ตอน 6 โมงเช้า เพราะฉะนั้น วันที่5วางศิลาฤกษ์โบสถ์ที่วัดที่บ้าน แล้วก็วันที่6ก็จะต้องมาทอดกฐินนะที่วัดด้วย วันนี้จึงไปหารือพูดคุยกับหลวงลุงนะ ก็ได้เตรียมการเตรียมงาน นะกลับมาก็โดยดูเหนื่อยๆหน่อย นั้นจึงขออนุโมทนา ญาติโยมทุกคนทุกท่าน หลายท่านเมื่อวานอาตมาไม่ได้ไลฟ์ก็ ไลน์มาถามบ้างโทรมาบ้างว่าอาจารย์ไปไหน ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ก็เมื่อคืนก็โยมเขาป่วย เขาบอกอาจารย์ช่วยนั่งอธิษฐานจิตให้หน่อยให้แรงให้ฤทธิ์เขาให้กำลังเขา ก็ได้นะได้ก็ต้องนั่งช่วยกัน นะ ช่วยมือไม่ได้ช่วยเงินช่วยทองข้าวของไม่ได้ช่วยใกล้ชิดไม่ได้ก็ช่วยส่งจิต นะ ช่วยส่งจิตไม่ได้ก็ให้ส่งความปรารถนาดีให้แก่กันและกันก็แล้วกัน โลกเราจะได้เต็มไปด้วยกระแสแห่งความรักความเมตตานะกระแสแห่งความรักความเมตตา นะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกคนทุกท่านนะอนุโมทนาบุญร่วมกัน วันนี้อาจารย์ขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณหลวงพ่อพระนอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ช่วยอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนอยู่ดีมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย มีความจำเริญด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขออนุโมทนา อ้อใจ นู่นพี่ใจมา พอดีพ่อของ ท่านอดิโชคเสีย นะ ก็ยัง ดูอยู่ว่า จะไปร่วมอย่างไร พ่อของท่านอดิโชค อดิโชคผลดีนะ อดิโชคผลดี สาธุสาธุจ้ะ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน สาธุทักทายกันในระหว่างที่อยู่ นะทักทายกันยิ้มให้กันดีให้กันในระหว่างที่อยู่ที่ เห็นหน้ากันนะ พระราชทานเพลิงศพวันอาทิตย์ใช่ นะ สาธุเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่กันและกัน นะให้จำเริญสุขสวัสดี พรุ่งนี้10 โมงขอรับคุณพ่อโอเคจะลูกได้เลยได้เลยนะ ได้เลย สาธุอนุโมทนานะลูกหลวง นะไปจัดที่จัดทางพรุ่งนี้จะไปสวดเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านป้านิด แล้วก็เป็นเสร็จก็จะมาเทศที่วัดแก้วสว่างนะก็ทอดกฐินพรุ่งนี้ น้องท่านพระครูประหลัดภูวนัย โดยมูลนิธิ พระครูโอภาสสิริวัลหรือว่าอาจารย์อ่ำ เป็นเจ้าภาพกฐินนะเป็นเจ้าภาพกฐิน พรุ่งนี้ก็ใครอยู่ใกล้ๆก็ ขับรถไปดูบ้างนะที่วัดแก้วสว่าง วัดแก้วสว่าง แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ขออนุโมทนาวันพรุ่งนี้อาตมาเนี่ยเป็น เจ้าภาพอาหารกล่อง200กล่องนะ นำไปให้ ช่วยวัด คงวัด ดินลาน วัดดินลาน ก็ทอดกฐินก็เลยให้แม่ครัวได้ทำอาหารกล่องไปช่วย ก็ไปช่วยหลวงพี่อาจารย์พระครูประคุณสังฆกิจ นะ คนบ้านเดียวกันนะคนบ้านเดียวกัน ต้องช่วยเหลือกัน นะ อยู่กันไป ในระหว่างที่อยู่ก็ต้องช่วยกันไป ไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้ช่วย ไม่มีแรงก็ไม่ได้ช่วย เพราะฉะนั้นในขณะที่อยู่ก็ต้องช่วยนะมีแรงก็ต้องช่วย นะมีแรงก็ต้องช่วยวันไหนไม่มีแรงเราก็ช่วยไม่ได้วันไหนเราไม่อยู่ก็ช่วยไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราอยู่ก็ช่วยกันเนาะ ช่วยกัน สาธุเจริญสุขเจริญพรนะ ทุกคนทุกท่านนะ ทุกคนทุกท่าน ไม่รู้ใครทำอะไรอยู่ตรงไหน อืม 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 ไม่รู้ใครทำอะไรหนักหนักเชียวหนักเชียวหนักเชียว อืม อืม สาธุอนุโมทนานะไปภาวนาให้เขาหน่อยเขาตามแล้ว